ราคาผักวันนี้เช็คราคาผักสำรวจราคาผักอัปเดตราคาผักวันนี้วันที่28ตุลาคม2566ราคานี้เป็นราคาตลาด4มุมเมืองนะครับกวางตุ้งใบวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้24บาทต่อ kg, กิโลกรัมกะหลำดอก วันนี้27บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีแต่งผลวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีไม่แต่งผลวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีหัวใจวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมกระลำม่วงวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมคณะต้นวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมคณะยอดวันนี้26บบาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวแต่งผล วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอมวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักกาดเขียววันนี้14บาทต่อกิโลกรัมผักกาดแก้ววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งนาวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งไทยวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมขึ้นช่ายวันนี้120บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุ่นวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรั่งวันนี้32บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมรากผักชีวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมใบสะระแหน่วันนี้120บบาทต่อกิโลกรัมใบกะเพรา วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมใบกุยช่ายวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบโหระรพาวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลักวันนี้20บาทต ed. ่อกิโลกรัมกุยช่ายขาววันนี้150บาทต่อกิโลกรัมดอกกุยช่ายเขียววันนี้80บาทต่อ <recover> กิโลกรัมดอกหอมวันนี้80บบาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูด วันนี้45บาทต่อกิโลกรัมใบชะพลูวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมต้นตะไคร้วันนี้24บาทต่อกิโลกรัมกระชายซอยวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมกระชายหัววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมคาอ่อนวันนี้44บาทต่อกิโลกรัมคาแก่วันนี้25บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ tá, วันน bon ี Ta, ้85บาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนวันนี้32บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้หนูสวนหอมวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมพริกกะเรียงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาเขียววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปฮอร์ดเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปฮอร์ดแดง วันนี้65บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้ฟ้าเขียววันนี้50บาทตอ่อกิโลกรัมพริกขี้ฟ้าแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาววันนี้30บาทตอ่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเหลืองวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดงวันนี้80บบาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อน วันนี้1 1 0บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้30บาทต่อกิโลกรัมถั่วพูวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันตาหวานวันนี้160บาทต่อกิโลกรัมลูกนามเต้าวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมบวบงูวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมบวบหอมวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมบวบเหลี่ยมวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียว วันนี้16บาทต่อกิโลกรัมชะอมวันนี้20บาทต่อกรมดอกแคร์วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมฟักอ่อนวันนี้8บาทต่อกิโลกรัมฟักแก่วันนี้8บาทต่อกิโลกรัมมะระขี้นกวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมะระจีนวันนี้24บาทตอา่นนทตอกิโลกรัมเมเขือพวงเด็ดขั้ววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมเมเขือพวงไม่เด็ดขั้ว วันนี้100บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้32บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาววันนี้36บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้36บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเซดิงวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เต่าวันนี้32บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงวันนี้38บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีวันนี้70บาทตอาท่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้26บาทตอาท่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะวันนี้28บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอแลนด์วันนี้30บบาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลาง วันน<ส> <im sharing> <im graduating> ี <im så rails> ้1 2บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้250บาทต่อมัดผักสลิดวันนี้150หบาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้าน วันนี้150บาทต่อกิโลกรัมผักหวานป่าวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมสายบัวลอกวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้120บาทต่อกิโลกรัมหัวไชเท้าวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยมัดจุกวันนี้ร30บาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่ไทยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เลก วันนี้3บาท50สตางค์ต่อลูกมะนาวเบอร์กลางวันนี้4 4สบาท60สตางค์ต่อลูกมะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้5บาทส0สตางค์ต่อลูกเห็ดกระด้างวันนี้200บาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาววันนี้ร30บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวงวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้100บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้ร30บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูวันนี้46บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมเห็ดเข็มทองวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์เล็กวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้28บาทต่อกิโลกรัมฟักทองเกษตรทองอภัยเบอร์ใหญ่ วันนี้18บาทตอ่อกิโลกร,รัมจบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณทีนี้ด้วยนะครับท่านได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ